สวัสดีครับ ผมนายภัทรพงษ์ เรือนคำมา นักศึกษาสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ โครงงานที่จะนำเสนอคือ เครื่องปล่อยตัวรถ โครงงานประกอบไปด้วย กล่องควบคุม ชุดเซ็นเซอร์ และโมเดลสนามแข่ง อุปกรณ์ชิ้นแรกคือ กล่องควบคุม ด้านหน้าของกล่องประกอบไปด้วย สวิตช์ power แอล อี ดี แสดงการทำงาน สวิตช์สตาร์ทและเคลียร์ ส่วนด้านหลังของกล่องประกอบไปด้วย แจ็ค ดี ซี in Output Laser เพื่อเป็นตัวส่ง เซ็นเซอร์เพื่อเป็นตัวรับ และพอร์ต RB เก้า เป็น Output ในกล่องประกอบไปด้วยวงจรรวมทั้งหมด ภาคแรกคือภาค Regulator ใช้ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ทำหน้าที่รักษาระดับแรงดัน ห้า โวลต์ให้กับวงจรทั้งหมด ส่วนที่สองคือ ส่วนประมวลผลโดยใช้ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ส่วนที่สามคือ ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ ทำหน้าที่กำเนิดสัญญาณนาฬิกา สอง เฮิรตซ์ เพื่อจ่ายให้กับ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ส่วนสุดท้ายคือ ส่วน Drive แอล อี ดี เพื่อ Drive แอล อี ดี ให้กับ Output ใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ สอง เอ็น สอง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  จำนวน เจ็ด ตัว ส่วนต่อไปคือ ชุดเซ็นเซอร์และโมเดล เซ็นเซอร์ตัวรับใช้ LDR ในการรับและเข้าวงจร แอล เอ็ม เจ็ดสี่หนึ่ง ทำหน้าที่เปรียบเทียบแรงดัน ตัวส่งคือเลเซอร์ เป็นหัวเลเซอร์ใช้ยิงแสงเพื่อให้ไปตกกระทบกับ LDR ส่วนไฟสัญญาณ ใช้อยู่ เจ็ด หลอด คือ สีแดง สอง หลอด สีเหลือง สอง หลอด สีเขียวดวงใหญ่ หนึ่ง หลอด และสีเขียวดวงเล็กด้านข้าง สอง หลอด ใช้เป็นไฟฟาวล์ การจำลองการทำงานของกล่อง ก่อนอื่นเปิดสวิตช์ power ไฟ แอล อี ดี แสดงการทำงานจะแสดงขึ้น กรณีที่หนึ่ง คือ รถออกตัว หลังจากไฟสีเขียวสว่างขึ้นแล้ว นั่นคือรถจะไม่ฟาวล์ กดสวิตช์สตาร์ท แอล อี ดี ฟาวล์จะไม่แสดงขึ้น และทำการเคลียร์ อีกกรณีหนึ่งคือ รถออกตัวก่อนไฟเขียวแสดงขึ้น จะทำให้ฟาวล์ ดังแสดงในตัวอย่างไฟฟาวล์จะแสดงค้างไว้ จนกว่าจะมีการกดปุ่มเคลียร์สำหรับโครงงานเครื่องปล่อยตัวรถก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับโครงงานเครื่องปล่อยตัวรถ โดย ภัทรพงษ์ เรือนคำมา สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพ หนึ่งสองแปด ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บทคัดย่อ โครงงานนี้ใช้งาน ไอ ซี XC เก้าห้าเจ็ดสอง และใช้ภาษา CPLD ในการโปรแกรม มีเซ็นเซอร์สองตัวโดยใช้ LDR ตรวจจับ แสดงผลออกทางพอร์ต RB9 ที่แรงดัน ห้า โวลต์ จากการทดสอบพบว่าภาครักษาระดับแรงดันสามารถแปลงแรงดันจาก เจ็ดจุดห้า โวลต์ ไปเป็น ห้า โวลต์คงที่ได้อย่างถูกต้อง สามารถปล่อยตัวรถตามปกติได้ แล้วสามารถตรวจจับรถที่ออกตัวก่อนสัญญาณปล่อยตัวสิ้นสุดได้ ถ้าต้องการปรับปรุงก็อาจจะเพิ่มวงจรภาคขับหลอดไฟที่มีกำลังสูงขึ้น บทนำ ในการแข่งขันความเร็วในแต่ละสนามแข่งนั้น ต้องการความยุติธรรมในการแข่งขัน โดยเฉพาะสัญญาณในการปล่อยตัวรถ ที่ต้องให้รถทั้งสองคันออกตัวพร้อมๆกัน หากมีคันใดคันหนึ่ง หรือทั้งสองคันออกตัวก่อนสัญญาณปล่อยตัวจะสิ้นสุด จะถือว่าฟาวล์หรือทำผิดกติกา ซึ่งเครื่องปล่อยตัวรถจะมีเซ็นเซอร์ที่ทำการตรวจจับอยู่สำหรับรถทั้งสองคัน หลักการทำงานคือใช้เซ็นเซอร์ตรวจว่ารถเลยเส้นเริ่มต้นหรือยัง หากเลยเส้นจะแสดงไฟฟาวล์ออกมา ก่อนเริ่มต้นรถต้องอยู่ในตำแหน่งหลังเส้น เมื่อเริ่มสัญญาณปล่อยตัวจะแสดงไฟ ดวงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และดวงที่ห้าถึงจะออกตัวได้ ถ้าหากออกตัวก่อนดวงที่ห้าติดจะถือว่าฟาวล์ ไฟฟาวล์จะแสดงออกมาติดค้างไว้จนกว่าจะมีการรีเซ็ต วัสดุและวิธีการ โครงงานนี้ใช้ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ของบริษัท ไซลิงค์ เป็นตัว เป็นตัวควบคุมการทำงานของวงจรทั้งหมด การสร้างสัญญาณนาฬิกาความถี่ สอง เฮิรตซ์ โดย ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ ใช้ ไอ ซี รักษาระดับแรงดันคือ แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า ที่แรงดัน ห้า โวลต์คงที่ และทรานซิสเตอร์ สอง เอ็น สอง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  เป็นตัวจ่ายกระแสให้กับไฟสัญญาณ ส่วนภาคเซ็นเซอร์ใช้ออปแอมป์เบอร์ แอล เอ็ม เจ็ดสี่หนึ่ง ในการเปรียบเทียบแรงดัน รูปที่หนึ่ง วงจรเครื่องปล่อยตัวรถ รูปที่สอง วงจรรักษาระดับแรงดัน วงจรทำหน้าที่รักษาระดับแรงดัน ห้า โวลต์คงที่ เมื่อได้รับแรงดันตั้งแต่ หกจุดห้า โวลต์ ถึง สิบ โวลต์ วงจรจะทำหน้าที่ลดระดับแรงดันให้เหลือ ห้า โวลต์คงที่ เพื่อจ่ายให้กับวงจรทั้งหมด และมีตัวเก็บประจุ ซี หนึ่ง ทำหน้าที่รักษาเสถียรภาพของวงจร ส่วน ซี สอง ทำหน้าที่บายพาสสัญญาณรบกวนความถี่สูงลงกราวด์ รูปที่สาม วงจรประมวลผล เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง วงจรประกอบด้วย ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ที่โปรแกรมด้วยภาษา CPLD มีพอร์ตที่กำหนดไว้เป็น Input อยู่ สี่ พอร์ต และ Output อยู่ เจ็ด พอร์ต ซึ่งสามารถกำหนดได้จากการโปรแกรม รูปที่สี่ วงจรเซ็นเซอร์ โดยวงจรใช้โฟโตไดโอดเป็นตัวรับแสง และอาศัยความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงไปตามความเข้มของแสง มาเข้าวงจรเปรียบเทียบ ใช้ ไอ ซี เบอร์ แอล เอ็ม เจ็ดสี่หนึ่ง ทำหน้าที่เปรียบเทียบกันระหว่างขา Inverting กับขา Non-Inverting และทำการพูลอัพให้กับวงจร Output หรืออาจทำการพูลดาวน์เมื่อแรงดันลอจิกที่ออกมาไม่เทียบเท่ากราวด์ รูปที่ห้า วงจรขับหลอด แอล อี ดี ในวงจรใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ สอง เอ็น สอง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  ทำหน้าที่ตัดต่อกระแสให้กับหลอด แอล อี ดี โดยถูกควบคุมด้วยลอจิกที่ส่งมาจาก ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ลอจิกหนึ่ง เท่ากับ On ลอจิกศูนย์ เท่ากับ Off รูปที่หก วงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกา ใช้ ไอ ซี เบอร์ ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ และคริสตัลความถี่ สามสิบสองจุดหกแปด กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งจะผลิตความถี่ที่ใช้งานออกมาที่ สอง เฮิรตซ์ เพื่อกำหนดจังหวะการทำงานให้กับ ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง รูปที่เจ็ด ด้านหน้าของกล่อง รูปที่แปด กล่องควบคุม รูปที่เก้า ด้านหลังของกล่อง รูปที่สิบ ด้านล่างของกล่อง รูปที่สิบเอ็ด ด้านบนของกล่อง รูปที่สิบสอง ด้านในของกล่อง รูปที่สิบสาม การวางอุปกรณ์ รูปที่สิบสี่ ลายทองแดง รายการอุปกรณ์ ไอ ซี XC เก้าห้าเจ็ดสอง หนึ่งตัว ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งตัว แอล เอ็ม เจ็ดแปด แอล ศูนย์ห้า หนึ่งตัว แอล เอ็ม เจ็ดสี่หนึ่ง สองตัว ทรานซิสเตอร์ สอง เอ็น สอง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  เจ็ดตัว ตัวต้านทาน หนึ่ง เมก หนึ่งตัว สิบ เค สามตัว หนึ่ง เค เก้าตัว สองร้อย โอห์ม เจ็ดตัว หนึ่งร้อย โอห์ม สองตัว Variable Resistor ยี่สิบ กิโลโอห์ม สองตัว LDR สองตัว คอนเนคเตอร์ สอง พิน สี่ตัว คอนเนคเตอร์ สาม พิน สามตัว คอนเนคเตอร์ แปด พิน หนึ่งตัว แอล อี ดี แปดตัว แจ็ค อาร์ ซี เอ สองชุด แจ็คสเตอร์ สองชุด พอร์ต RB เก้า หนึ่งชุด สวิตช์โยก หนึ่งตัว สวิตช์กดติดกดดับ หนึ่งตัว หัวเลเซอร์ สองหัว ผลการทดสอบ การทดสอบภาครักษาระดับแรงดัน สามารถทำการแปลงจากระดับแรงดัน เจ็ดจุดห้า โวลต์ เป็น ห้า โวลต์ เพื่อจ่ายให้กับวงจรทั้งหมดได้ดี แรงดันไม่ตก ภาคแสดงผล ทรานซิสเตอร์ทุกตัวสามารถทำงานได้อย่างดี การปล่อยตัวทำงานได้ตามปกติ การตรวจจับการผิดกติกาการปล่อยตัวทำงานได้ตามปกติ สรุป จากการทดสอบพบว่าภาครักษาระดับแรงดันสามารถแปลงแรงดันจาก เจ็ดจุดห้า โวลต์ ไปเป็น ห้า โวลต์คงที่ได้อย่างถูกต้อง สามารถปล่อยตัวรถตามปกติได้ แล้วสามารถตรวจจับรถที่ออกตัวก่อนสัญญาณปล่อยตัวสิ้นสุดได้ ถ้าต้องการปรับปรุงก็อาจจะเพิ่มวงจรภาคขับหลอดไฟที่มีกำลังสูงขึ้น อภิปราย นายชาญณรงค์ เนตรปัญญา ได้เห็นการทำงานของกล่องปรากฏว่า สามารถทำงานได้อย่างดี เซ็นเซอร์ทุกตัวตอบสนองได้เร็ว และสามารถตรวจจับรถที่ออกตัวก่อนได้อย่างดี ส่วนการใช้งานจริงคงต้องเพิ่มภาคขับหลอดที่สามารถขับกระแสสูงๆได้อีก กิตติกรรมประกาศ โครงงานนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ก็เพราะได้เรียนรู้วิชาออกแบบลอจิกจากอาจารย์กำธรเรืองฝายกาศ และได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆในการให้คำปรึกษาและแนะนำต่างๆ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนจนทำให้โครงงานชิ้นนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ประวัติผู้จัดทำ ชื่อ ภัทรพงษ์ เรือนคำมา วันเดือนปีเกิด สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่อยู่ปัจจุบัน สิบเก้า หมู่ หก ตำบลออนกลาง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์ การศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วิทยาเขตภาคพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสามศูนย์ แปดสี่สามแปด อีเมล เทม อันเดอร์สกอร์ ศูนย์ศูนย์สอง แอท ฮอตเมล ดอท คอม ภาคผนวก โปรแกรม สำหรับการนำเสนอโครงงานเครื่องปล่อยตัวรถ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ